สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้มาลุ้น การ์ดดราก้อนบอลZ ของโอเดนย่าเหมือนเดิมครับ มันจะมี2ใบนะที่ผมแกะไว้แล้ว2ใบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับว่าเป็นการ์ดอะไร มาเปิดครับ เมื่อกี้ไม่มีขนม เลยไปหาขนมมาประกอบฉากนิดนึง นะครับ ใบแรก นี่ ใบแรกครับที่ผมแกะ ได้ RR โกคุ โกคูอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็หมายเลข18นี่เนี่ยใบแรกที่เปิดได้ ได้การ์ดพิเศษ หลังจากนั้นก็ N มาตลอดเลยตอนเนี้ย ไอคลิปแรกครับ VIP รัวเลย งามไส้จริง แล้วก็ไอ้บูแกะไว้แล้วครับ บูก็ได้บูจริงๆ การ์ด N มาดูอันต่อไปครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะ จะได้แลๆมั่งไหมเนี่ย โอ้ย เหนื่อยใจจริง คิงอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห เอ็นนี่แล้ว จะแตกไหมเนี่ย6ซองเนี่ย ถ้าแตกนี่ผมขายเลยเนี่ย ขายเอาทุนคืนแล้วหน่อย <laughs> อะไรโอ้โหเอ็นเนี่ย โอ้ โหไอเวน VIP VIP ที่ไม่ VIP เลยครับ ออกบ่อยโคตรเลย โอ้โหเอ็น งามไส้จริงๆ ทิ้งมั่งแล้วถุงเยอะจัด มา โดนสักหน่อยเถอะ โอ้ย หมดหวังอีกแล้ว เห็นสีแลบออกมาเลย เอ็นอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยอันเนี้ย โอ้ย หัวฟวยเอ้ย สองใบแล้วเลย VIP เนี่ย นี่ได้ไหมเนี่ย หกถุงนี่ไม่ได้ อะไรสักอย่างเลย โอ้โหหมดแล้วหมดหวังแล้ว ปวดหัวจี๊ด ฟินเซอร์ อะไรวะเนี่ย โว้ย ซ้ำเดิมมั้งเนี่ย เนี่ย ได้ซ้ำอีก เวนได้แท้ หกซอง ไม่ได้หาเหวอะไรเลย ซ้ำมาเนี่ย VP 01 VP 10แดกเกลือครับ เดี๋ยวผมเรียงให้ดู จริงๆแล้วไอ้อันเนี้ย ผมเปิดไปแล้วในคลิป รีวิวขนมอ่ะ ก็เลยเอามาเสริม ใส่ในชุดนี้ด้วย6ซอง เดี๋ยวเรียงกันครับ เป็นไงครับ6ซอง แตกเลย เกลือร่วงระนาว ถ้าไม่เอาอันนี้มาเสริมเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย ได้ยากได้เย็นจริงๆ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ถ้ายังหาขนมได้อยู่นะ เดี๋ยวก็จะซื้อมาเปิด หาได้เท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นนะครับ บางทีก็เจออยู่4ซอง นี้ก็เจออยู่5เมื่อวานเจออยู่3แพ็ค แต่ผมเอามาแพ็คเดียว ไม่รู้ว่าในแพ็คนั้นมันจะมีอะไรมั่งหรือเปล่ากลัวจะเจอแต่เกลือนี่แหละ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปละ